ยอดสวัสดีคร
สวัสัดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
บผม โอ้ครับผมนะครับมื้อนี้ก็นะครับบ่าวตั้มได้รับเกียรติครับนำมาเยี่ยมชมคอกชมฟาร์มของพี่ยอดนะครับยอดเจริญฟาร์มนะครับพี่ยอดครับขออนุญาตครับผมแนะนำตัวกับพี่กับน้องทางช่องทาง YouTube นะครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ครับผม
ผู้ติดตามช่องเบา
บ่าวตั้มครับผม
ตั้มเนาะ
ครับผม
ครับผมที่ได้มาเยี่ยมเยียนกันมื้อนี้นะครับเนาะผมกับยอดเจริญฟาร์มครับอยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เบอร์โทรติดต่อกับ065-581-3289ครับผม
3289 นะพี่ยอด
อยู่ในตัวอำเภอเลยครับติดต่อได้เลยครับมัก
โอเคนะครับพี่ยอดนะครับผม
จังไหนมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
นี่ครับว่าตามกับยินดีครับนะครับมาเยี่ยมชมฟาร์มพี่ยอดนะครับผมต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ ว่ามีราคานะครับมา เปิดให้นะครับเพื่องามให้พี่น้องนะครับได้
ยอดอะไรครับ
แลกเปลี่ยนนะครับโอ้ ยอดครับต้นนาน้องนี่เป็นโคมแม่ลูกด้วยแม่เดียวครับผม
แม่ลูกครับผม
เป็นแม่ลูกนะครับเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับผม พี่ยอดครับเสื้อไซส์เรากว่าเพิ่นมีป่ะครับอันแม่นี่
ไอเป็นแม่บ้านๆเขาครับผม
เป็นแม่บ้านนะครับเนาะ
แม่บ้านๆสาย
คุ้ยไซส์อีสานมันเท่านี้แม่นบ่
พัฒนาเขาอีสานเขาเนี่ยนะครับ
นะครับผม โคมนี่เป็นลูกแม่ลูกผู้ครับพี่
ลูกแม่ครับผมนั่นลูกเพิ่นครับผม
ลูกแม่เนาะ ผมขอเบิ่งนะครับเบิ่งไปพร้อมกันเลยนะครับลูกเพิ่นจักเดือนจักปีแล้วครับพี่ยอด
ประมาณปีหนึ่งครับ
วันปีหนึ่งแสดงว่าตอนนี้แม่เพิ่นท้องเนาะ
ครับ ครับท้องประมาณ3
อ๋อท้องวัน3
เดือนครับ
เดือน
3 ถึง 4 เดือนตัวนี้
3 ถึง 4 เดือนได้
รอตรวจท้องครับ
ทับพอได้ครับพี่
ทับไอ้พ่อคุ้มฝูงครับผม
พอความสูงมันเท่านี้เนาะ
ครับผม
พอพันสูงป่ะพี่ความสูงเป็นไรปะเนี่ย
สูงประมาณ158ครับ
อ๋อนะครับ
เป็นพ่อสายกลมครับ
พอสายกลุ่มเนาะที่ทับแม่นี่เนาะ
ครับ ครับ
ได้ตั้งชื่อแม่พันธุ์ป่ะครับได้ตั้งชื่อเพิ่นไป
ไอ้ตัวนี้แม่งามครับ
แม่งามนะครับเนาะกับลูกสาวเนาะ
ครับผม ครับ
ลูกสาววันปีหนึ่งนะครับท้องวัน3
ครับ
เดือนได้เนาะ
ครับผม
ตรวจท้องได้นะครับผมพี่น้อง
ครับ
นะครับส่วนสูงเพิ่นลายไหนครับพี่ยอดพ่อหูป่ะครับ
130บวกครับ
ประกันอยู่130 บวกนะครับเนาะ
ครับ
โอ้นะครับพี่ สูงไม่มากนะพี่น้องแต่ว่าอ่างนี่คือครับ ยังไงเลยนะครับแข้งขาดีนะพี่เนาะ
ครับผม
มีตำนงตำหนิเอียงป่ะครับพี่
รับประกันครับ
ประกันทุกอย่างเนาะโอ้นี่ครับนี่
ครับ
นะครับเบิ้งหัวเบิ้งหางนะครับเบิ้งเล็บนะครับ ต้นตัวดีนะครับ เขาเปิดสวยนะครับได้ดูมาจากตัวแล้วครับพี่ยอดตัวนี้แม่นี่
ตัวนี้ประมาณลูก3ลูก4ในท้องครับ
ลูกสีได้ทองนะครับเนาะ
ครับ ว่าตอนนี้เพิ่นก็มีแล้วครับ
อ๋อ
มีอยู่แม่นี่ลืมเบิ่ง
เขาอ่ะมันบ่ อะไรพี่
ลืมบอก
อ๋อ
ตอนนี้เขาครับตอนเฮ็ดเข้ากับไอ้ดังเพิ่นอะไรนึงครับ
อ๋อดัง
ดังสีหน่อยนึง
นะพี่เนาะ
ครับผม
มีเขากับดังเนาะแต่มีนิดนึง
ครับผม ครับ
กลับมาเบิ่งนาของนาฟาร์ม
ครับจังมาเบิ่งเอาครับ
นะครับ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ นะครับกุดจับหรือบริเวณใกล้เคียงนะครับอำเภอใกล้เคียงนะครับเบิ่งคลิปบ่าวตั้มอยู่นะครับมาชมเบิ่งครับพี่น้องนะครับ เป็นแม่ลูกนะครับแม่ท้องได้3 เดือนนะครับเป็นลูกสาวนะครับประมาณปีหนึ่งนะครับลูกสาวก็เป็นพ่อประมาณครับพี่นั่นบ่
ครับผมพ่อ
โอ้แต่ว่าเนื้อหนังดีเนาะ
ครับผม
เนื้อหนังดีเลยนะครับลูกสาวเพิ่นนะ นี่นะครับ
ครับมาเบิ่งลูกครับบ้านนี้
ลูกสาววันปีหนึ่งนะครับโอ้ทรงลูกถือว่าโอเคนะครับแข้งขา ยังไงเลยนะครับ นะครับผมเอาครับพี่ยอดครับผมนะครับคมแรกนะครับเป็นคมแม่ลูกเนาะลูกสาวนะครับท้อง3 เดือน นะครับพี่ยอดสีเปิดไว้ไลน์ไปนะครับคมนี่พี่
เปิดไป90ครับผม
90
ครับผม
90,000ได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้ปะครับผม
ต่อรองได้ครับมาหามาแวะแล้วครับ
โอเคนะครับผมต่อรองได้นะครับ
ต้มไก่สุกินพร้อมคือบ้านแหละ
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับซื้อ2ได้3นะครับพี่น้องนะครับ พี่ยอดเปิดไว้อยู่ที่90,000นะครับ ผู้ใดสะดวกสนใจกะนะครับขอมาเยี่ยมชมที่คอกอยู่ฟาร์มได้เลยนะครับนี่ นะครับแม่พันธุ์งามๆนี่130บวกนะครับนี่ กับลูกสาวนะครับโอ้นะครับนี่นะครับ ยินคู่กันเลยนะครับนี่ เปิดโคมแรกไว้นะครับ90,000ครับผม พี่ยอดครับโคมที่สองได้เนาะนะครับผมโคมที่สองนี่ส่วนสูงอะไรนะครับไอ้แม่นี่
ครับ 130บวกขึ้นครับ
130บวกนะครับกับลูกไส้อะไรเนาะ
ครับ
ลูกไส้จะเดือนจะปีแล้วครับไอ้นี่
ลูกไส้ได้7-8 เดือนครับ
7-8 เดือนตอนนี้ท้องมาครับนี่
ตัวนี้รอดตัวทองกันครับ
รอตรวจท้องนะครับเนาะ
ครับผมผสมไปหมดแล้ว
ใส่พอคุ้มฝูงไหมบ้างเรียกไปเนี่ย
ครับพอคุ้มฝูงครับ
ครับผมนะครับ เป็นโคมแม่ลูกนะพี่น้องเด้อครับลูกผู้นะครับผม แม่พันธุ์กับสูง130บวกนะครับผม ผสมแล้วนะครับรอตรวจท้องนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดเฝ้านะครับก็รอรุ่นออกไปรุ่นทองเรื่อยๆนะครับนี่รุ่นลูกเรื่อยๆนะครับผม ได้ตั้งชื่อว่าครับไอ้แม่เนี่ย
แม่บัวแสนครับ
แม่บัวแสนนะครับเนาะ130บวกนะครับผม
ห
แข้งขาดี
วนอยากลงน้ำ
เดี๋ยวลงน้ำนะครับเห็นหมูลงแล้วนะพี่น้องนะครับ
หมูลงน้ำครับ
นะครับแม่บัวแสนนะครับเขาเปิดดีนะครับหัวหักฟัน งอดีนะครับตาเตียมี่นะครับผมนี่ จะไปแล้ววันนี้จะไปแล้วนะครับผม ไปเลยครับไปเลยครับโอ้ยครับไปเลยครับ พี่ครับเมื่อกี้โคมแม่ลูกเนาะแม่คำแสนนะครับกับลูกไส้ทอง
ครับผม
รอทองเนาะ
ครับผม
พี่ยอดจะเปิดไปอะไรไปเลยครับพวกเมื่อกี้
93,000ครับ
93,000เนาะ
ครับต่อรองได้คือเก่าครับ
นะครับคม ตัวลองในให้เก่านะครับผม นะครับวันนี้ตัวที่3นะครับผมเป็นเผือกครับไอ้นี่
ครับผม
เป็นอนาคตพ่อพันธุ์มาเลยนะครับ
ครับอนาคตพอพันธุ์ครับ
เสื้อไซส์เราก่อนไปนะครับไอ้นี่
อันนี้คือ ซื้อต่อขึ้นมากกันครับ
ครับผม
พอแบ่งน้ำไอ้น้ำไส้เรามาว่าพอพันธุ์ใหญ่แน่นอนครับ
ครับ
เอกสารหายครับบ่อยากอ้างครับ
อ๋อเอกสารให้ประหยัดอ้างหน่อยเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มเบิ่งนะครับ ตามที่บ่าวตามเบิ่งนะครับพี่น้องเอ้ยครับต้นโตนะครับเนื้อหนังสีชมพูบ่มี อย่างไรครับผมบ่มีเปรี้ยวบ่มีแมงบ่มีหยังนะครับพี่น้องนี่ สวยๆเลยนะครับ เป็นพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์ที่สวยอีกตัวหนึง
ดังงาม
นะครับผม
หน้างามดังงามบ่มีแป้วบ่มีทั่ว
นะครับนี่ นะครับบ่มีเปรี้ยวบ่มีหยังเลยนะครับ
เชื่องครับ
สวยๆเชียงๆเลยนะครับผม เรียบแก้วบ่คือเจ้าเอิญเนาะ โอ้นะครับต้นโตดีครับพี่น้อง ครับนี่
เจ้าพญาขาว
เจ้าพญาขาวนะครับ
ครับผม
เจ้าพญาขาวจักปีแล้วครับไป
อยู่มา2 ปี 1 เดือนครับ
2 ปี 1 เดือน พอดงานคักนะครับ
แผ่นหลังเปปานแป้นครับตัวนี้
<laughs> บ่มีหม่องตีเลยนะครับนี่
ค่อยกินได้หยาได้ครับเนี่ยไม่ได้กินหัวอาหารได้เลย
นะครับ บ่ได้กินหัวอาหารบ่พี่เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
อู้นะครับ เปิดว่าไอ้พี่ยอดผมถามเลย
เปิดไว้ 200,000ครับ
เปิดไป200,000อยู่บ่
ครับผม
อ๋อเพื่อพี่น้องเบิ่งคลิปเราอยากได้นี่นะ
ครับผม
อ๋อนะครับผม
บอกจังมาหามาแวะกันครับ
ครับนะครับกะ
ครับ
พี่ยอดเพิ่นเปิดอยู่นะครับเด้อนะครับเจ้าพญาขาวนะครับนี่
เอายางโชว์มึงดู
ยางโชว์ลูก
เกียรติประกวดครับเกียรติประกวด
นะครับ นี่นะครับ
กำลังเขาคอดฝึกครับ
อ๋อจะไปเขาคอดอยู่ป่ะพี่
ครับผม
โอ้ยนะครับนี่
ปีหน้าเจอกันครับ
ปีหน้าเจอกันเลยเนาะ
งานทุ่งศรีเมืองครับ
โอเคครับผมเอานะครับมีป่ะครับพี่ยอดวันนี้มีอีกตัวบ้าง
มีอีกครับ
มีอีกเนาะ
ครับผม
ไปเอาตัวต่อไปครับนี่เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับที่
ครับผม
เอามาให้พี่น้องให้เราชมนะครับผม พ่อพันธุ์ตัวนี้ไม่ซื้อบ่ครับไอ้
ไอ้น้องทวีทรัพย์ครับผม
น้องทวีทรัพย์ทวีทรัพย์เป็นจักปีจักเดือนแล้ว
2 ปี 1 เดือนครับ
2 ปี 1 เดือนนะครับเสื้อไซส์เรากว่าเป็นไงครับ
เสื้อไซส์เราก่อนนี่บ่อยากบ้างครับใบไฮหลอดไฮครับ
ใบไหลหลอดหายเนาะ
ยังแต่ใบหลอดบ่มี
แต่ใบหลอดบ่มีแล้วเนาะ
ครับพอแสงอาทิตย์
นะครับผม ตอนนี้ความสูงของน้องไรไปแล้วครับความสูง
140 บวกครับ
140 บวก
ครับผม
นะครับ2 ปีครับ1 เดือนนะครับพี่น้อง ต้นโตแข้งขาครับพี่น้องนะครับ ได้เนื้อนะเจ้าเนื้อนะครับผมนะครับ สวยๆเลยนะครับ ทวีซับนะครับผม
ยศนิ่ง
เสื้อไซส์กับบัไดแอบบ้างครับพี่น้องนะครับผมก็ เบิ้งต้นโตนะครับ ว่า น้องนี่จะคือพ่อบ่นะครับ แต่ว่าเบิ้งจากหน้าจากตานี่ครับว่าไม่แม่นนะครับพี่น้อง
หยุด พอ
เบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับเล็บใหญ่ นะครับแข้งขาใหญ่นะครับข้ออ่องนะครับแตกโบ นะครับ ตาเตี้ยมแก้มจ้ำ ครบนะครับผมเขานี่เปิด สวยๆเลยนะครับ โอ้นะครับบอกพาวยังไงเลย
กระโหลกหนาใหญ่ครับควายตัวนี้
ครับ กระโหลกนะกระโหลกใหญ่ใหญ่บ่
ครับผม
โอ้นี่นะครับ
ค่อยหน่อยครับค่อยหน่อย
สวยนะครับนี่ เพื่อนนั้น2 ปีนะครับยังไปได้อีกไกล ครับผมอันตัวนี้พี่ยอดได้ว่าป่ะครับพี่ได้เปิดป่ะ
ไม่เปิดไว้400,000ครับ
เปิดไป400,000นะครับเนาะ
ครับผม
ก็กึ่งโชว์กึ่งเปิดแต่ผู้ใดใดก็มาเบิ่งตัวจริงมาจับเบิ่ง
ครับ ครับ ครับผม
นะครับมาจับมาบ่ายมาเยี่ยมชมขอกชมฟาร์มเบิ่งนะพี่น้องนะครับในรูปในคลิปของบ่าวตั้มมันคือหน่อยนะครับแต่ว่ามาเบิ่งตัวจริงแล้วโอ้นะครับนะ ไง นะครับ มาชมเบิ่งนะครับก็ถือว่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ
ยังโชว์
นะครับเขาเปิดเลยนะครับโอ้นะครับต้นตัว สวรรค์ของเพิ่นนะครับ ถ่ายไงเลยเพิ่นนะครับ ก็ลองมาเบิ่งนะครับ พี่ยอดเพิ่นเปิดทุกตัวนะครับเปิดแบ่งปันพี่น้อง นะครับผมผู้ใดสนอกสนใจนะครับโทรสอบถามพี่ยอดนะครับผมยอดเจริญฟาร์มนะครับอำเภอกุดจับนะครับพี่น้อง พี่ยอดครับขอเบอร์ทีมไทยให้พี่น้องนะครับผม
เบอร์โทรกับ 065-581-3289 ครับผม
ครับผมครับผม 3289โทรได้ตลอดพี่น้อง
มาเยี่ยมมายามกันครับ
ครับผมนะครับ
มาชมมากันเด้อครับเด้อ
โอ้วันนี้ก็บ่ตามก็รู้สึกยินดีครับเป็น อย่างนี้แหละครับที่พี่ยอด ต้อนรับนะครับน้องใต้จากอุดร
ครับ
<laughs> ดึงตรงมาหาเลยนะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวมารอบหน้าให้ต้มไก่สู้กิน
ก็ เลี้ยง ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ ครับนะครับกดติดตามไว้นะครับผมหรือว่า Facebook พี่ยอดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้นะครับในคลิป
เขายอดเจริญฟาร์มเลยครับ
ยอดเจริญฟาร์มนะครับเพื่ออยู่เมืองนอกเมืองนาหน่อยเนาะ
ครับผม
เบิ่งคลิปอยู่นะครับอยากติดต่อนะครับบ่ต้องโทรครับพี่ยอดมันมีเฟซอยู่นะครับเดี๋ยวบ่าวตั้มขึ้นเฟซไว้ให้นะครับในคลิปเลยนะครับผม มื้อนี้ครับผมบ่าวตั้มก็นะครับขอขอบคุณนะครับผู้รับชมจนจบนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับพบกันคลิปหน้าผมกับพี่ยอดลาแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ